สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ KK Autocar นะครับ ผมอาร์ตนะครับ
ผมเคครับผม
วันนี้นะครับคุณเคพิเศษมากๆเลยนะครับ เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อู่เบนซ์ในเครือของเรานะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ขอบอกนิดนึงว่า อี พี นี้เป็น อี พี แรกเลยนะครับก็คือเราเพิ่งซื้อรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ e สอง ห้า ศูนย์ cdi นะครับปี สองพันสิบ สีดำแล้วเป็นดีเซลด้วยอันนี้คือรถเพิ่งเข้าเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมา service นะครับก็คือเช็คอาการนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็มีอะไรที่ต้องซ่อมหรือเปล่านะครับเราก็เดี๋ยวให้ช่างเขาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เอามาจอดให้เขาทำนะครับ
ครับผมบอกเลยนะครับคันนี้พิเศษมากๆนะครับสีดำเดิมโรงงานแบบนี้นะครับแต่บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับป้ายทะเบียนนะครับเราไม่ได้ให้นะครับคุณเค
ใช่ครับคือเจ้าของเก่าเขาขอคืนนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวรถคร่าวๆแล้วกันเพราะว่ารถก็ยังไม่ได้สปามายังไม่ได้ล้างนะครับก็อันนี้เดี๋ยวรอที่จะ
ใช่ครับ
service นะครับเราก็ service ให้ครบหมดตามคลิปที่ลงอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคุณอาร์ตลองพาเดินรอบๆหน่อยครับ
นี่ครับสีตัวรถนะครับสีดำเดิมโรงงานครับอาจจะมีคราบน้ำบ้างนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สปาเลยนะครับ
ใช่ครับผม
รถเพิ่งเข้าแบบสดๆเลยนะครับไฟหน้านะครับใสๆคู่หน้าเลยนะครับกระจังหน้าเป็นยังไงครับคุณเค
กระจังหน้าก็คือไม่มีรอยนะเป็น เอ เอ็ม จี นะครับก็คือสวยเป็นโครเมียมนะ
ใช่ครับมาพร้อมดาวลอยแบบนี้เดี๋ยวคุณเคนะครับเปิดฝาโปร่งให้
อ่า
เอฟ ซี ได้ชมกันหน่อย
นี่ครับฝาโปร่งครับเครื่องดีเซล
นี่ครับเครื่อง
สวยงาม
โอ เอ็ม หกห้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
กี่แรงม้าครับ
สองร้อยสี่แรงม้านั่นเองนะครับจากโรงงานนะครับเครื่องนะครับไม่มีซึมไม่มีย้อยนะแห้งๆคือเราคัดมาอยู่แล้วว่ารถสภาพต้องดีนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ช่างดูลึกๆว่าต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะบางทีดูด้วยตาไม่ได้นะพวกนี้ต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับจับเอานะครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นสภาพแรกเข้าแบบสดสดจีเลย
เนี่ยครับดูน็อตดีครับไม่เคยผ่านการไขเลยนะ
นะครับ ใช่ครับก็คือเราคัดมานะครับรถของเรานะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานั่นเองนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนด้านในคร่าวๆกันแล้วกันครับ
ไปครับ
ด้านในคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคือสภาพคือไม่น่าเกลียดนะครับก็พลาสติกทุกอย่างเนี่ยไม่มีแตกนะครับอ่าสวยงามอยู่นะผมว่าภายในสภาพที่ยังไม่สปาคือยังสวยอยู่นะครับ
เบาะ เบาะหนังก็สวยงามนะครับ
ใช่ครับ
พวงมาลัยสวยงามนะครับคันนี้แจ้งเลขไมล์นิดนึงครับ
ครับผม
คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับ
ครับผม
รถปี สองพันสิบ นะครับเครื่องดีเซล สองแสนสามหมื่น ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับคุณเค
ไม่ได้เยอะเลยครับ
หน้าจอนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกเลยนะ
ใช่ครับ
เจ้าของเก่าเขาดูแลดีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันด้วยคุณเค
ด้านหลังก็สวยงามนะครับไม่แพ้ด้านหน้าแน่นอน
นี่ครับด้านหลังก็สวยงามนะครับเบาะหนังยังสวยใสอยู่เลยนะครับหลังคาเป็นยังไงบ้างครับ
หลังคายังตึงๆอยู่นะครับก็คือสภาพโอเคอยู่นะครับหลังคา
นี่ครับหลังคาสวยงามเลยนะเนียนๆแบบนี้เลยครับ
อาจจะมีคราบสกปรกนะอย่างที่บอกว่าเรายังไม่ได้สปานะรถคันนี้คือเพิ่งเข้านะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคุณเคให้ดูนี่นิดนึงครับ
ครับอ๋อ
โครงสร้าง
โครงสร้างครับนี่ครับคมๆครับมีตัว วาย อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คคมแน่นอนรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนครับ
การันตีนะครับเราคัดมาแล้วนะครับ
ครับผม
เพจ Mercedes-Benz สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ
ครับ
น็อตไม่เคยถูกไขเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อครับ
ด้านหลังจะสกปรกนิดนึงนะครับเพราะเจ้าของเขาชอบตกปลานะครับก็จะมีฝุ่นนิดนึงและที่สำคัญเลยเจ้าของเขาติดเครื่องเสียงมานะเป็นตัวเบสนะครับ
นี่ครับ
สามดอกนะครับสวยงามเลย
ฟังเพลงกันไม่เพราะเลยนะครับ
ใช่ครับ
Max Power สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ
ครับผม
สุดยอด นี่ครับโครงสร้าง
อ่า สวยครับจิกได้หมดครับนี่ครับท้ายเดิมแน่นอนครับ
นี่ครับสักหลาดเดิมนะครับ ไม้กั้นฉุกเฉินมีครบนะครับ
ใช่ครับผม
โอเค คุณเคปิดท้ายเลยครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของล้อนิดนึงนะครับยางเนี่ยเป็นยางใหม่นะอ่ายางใหม่อยู่นะครับรหัสยางหลังนะครับสองสองห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปดขอบสิบแปดนะล้อเบนซ์ก็คือสวยงามนะครับมีมิตินะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ
ใช่ครับ
เจ้าของเขาเคลมไว้ว่าเพิ่งวิ่งไปประมาณ ห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับส่วนข้างหน้าก็เป็นสองสองห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับก็คือสวยงามนะครับหน้าหลัง
นี่ครับ แม็กสวยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ได้แม็กแต่งมาด้วยแม็กอันนี้หลายบาทเลยนะครับ
ใช่ครับผมเจ้าของบอกว่าเป็นแสนนะ
คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวคุณเคพาชมอู่นิดนึงที่เรามา service กันบ่อยๆนะครับ
ครับผมนี่ครับก็ทำแต่เบนซ์นะเบนซ์ทุกคันเลยไม่มียี่ห้ออื่นนะเบนซ์คลาสสิกเบนซ์เก่าๆก็มีหมด
แล้วก็การันตีได้นะครับ อู่เราทำจบแน่นอน
ใช่ครับ นี่ไปไปเดินครับนี่ซ่อมแต่เบนซ์นะทำแต่เบนซ์นะครับเบนซ์ทั้งหมดเลยนะครับเบนซ์รถตู้ก็มีนะครับบอกเลยที่นี่คือครบวงจรนะครับซ่อมแต่เบนซ์แน่นอนนะครับ
ก็การันตีเลยนะครับ
ใช่ครับคือ
ว่าเรา service ให้ครบทำถึงแน่นอน
ใช่ครับเราก็ไม่ได้ไปอู่แบบมั่วๆนะครับก็ให้ดูครับเนี่ยอู่ก็คือซ่อมแต่เบนซ์นะครับมีแต่รถเบนซ์เท่านั้นเลยทำโดยเฉพาะเฉพาะทาง
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอี
ครับ
สองห้าศูนย์ cdi ดีเซล นะครับ ของเรานะครับ
ครับ
เรา service อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย
ได้ครับ ไปครับเราก็ service เสร็จเรียบร้อยนะครับหลักๆที่ทำนะครับ Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั่วไปนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับกรองเครื่องนะครับแล้วก็เช็คโค้ดนะครับเพราะว่ารถหลักๆเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับขับดีอยู่แล้วนะครับเครื่องเกียร์ก็ปกติอยู่แล้วนะครับช่วงลงช่วงล่างก็ปกติเช็คหมดนะครับก็มีเหลือที่ทำเพิ่มเติมนะครับก็ต้องไปตั้งศูนย์ส่งล้อก็เหลือแค่อย่างเดียวครับที่เราทำก็ประมาณนี้นะครับคือคันนี้รถมันดีจริงๆถ้ามันมีปัญหาอะไรเราก็ทำให้เห็นอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็คือเจ้าของดูแลมาดีอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ service เพิ่มเติมนิดหน่อยก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะรถมันขับดีจริงๆครับผม
ใช่ครับ และราคานะครับ ทางเรานะครับบอกเลยว่าโคตรจะพิเศษเลยนะครับคันนี้
ก็ราคาคันนี้นะครับก็ เอฟ ซี นะครับอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ ดี เอ็ม มาหรือทักมาส่วนตัวมาหรือโทรมาก็ได้นะเพราะว่าราคานี้ก็ไม่เป็นไรก็คือผมก็ตามใจแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี อยากให้ให้เราขายเท่าไหร่เราก็ขายตามนั้นนะครับเพราะว่ารถยังเหลือเพิ่มเติม service อีกนิดหน่อยนะครับเราก็ให้ลองดูถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับที่ เอฟ ซี ได้ติดตามช่องเราตลอดมาครับ เอฟ ซี อยากให้ขาย Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ cdi สีดำคันนี้เท่าไหร่ก็ทักมาครับทักมาคุยกันได้หลังไมค์เราก็ขายได้ขายครับลดแลกแจกแถมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็คันนี้บอกเลยเราให้ราคาพิเศษเลยนะ
ครับผมก็
อยากได้เท่าไหร่ก็
ใช่
กิ้งก้างกันมา
ใช่ครับราคาดีแน่นอนนะครับก็อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ทักมาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนที่ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่จะลงคลิปนั้นนะครับ
อ่า ครับ
ราคาเราเปิดไว้ก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะครับ เอฟ ซี อยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
จบได้ผมจบให้ได้นะครับ
ใช่ครับ แต่การที่จบให้ได้นี่คือผมก็ต้องสปาให้นะครับ ก็คือไม่ใช่จบสภาพนี้นะ ก็สปาให้แล้วก็ตั้งศูนย์ส่งล้อนะครับ
ใช่ครับ
ให้ด้วยนะครับ
ตามที่บอกเลย
ถูกต้องครับ
โอเคเลยครับ
อันนี้ผมแถมให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test รถให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน คันนี้นะครับ ผมจะบอกได้เลยนะครับว่า belt เนี่ยเป็น belt รัดด้วยนะ ถือว่าปลอดภัยนะครับ เป็น belt ไฟฟ้านะ belt รัดนะครับ เนี่ยเด้งไม่ได้นะครับ โอเค ไปลองกันเลยครับ
อันนี้คือเราได้ service เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็มาลอง test กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไปเลยครับ อี พี นี้พิเศษมากนะครับ
ใช่ครับนี่ครับก็อัตราเร่งดีนะครับ ก็ ขับสบายๆประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องดีเซล เสียงเครื่องก็เงียบๆนะครับ ก็เครื่องปกตินะครับ ช่วงล่างก็ไม่ได้แข็งนะครับ เพราะว่าล้อก็ขอบสิบแปดก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ายางก็ยางใหม่นะครับ ก็นุ่มนะครับ นุ่มหนึบ ไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้าง
ก็เหลือแค่เราต้องไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ
ใช่ครับมันเราต้องไปถ่วงล้อนิดนึงนะครับถ่วงล้อหลังหน่อยนึงครับอ่าแค่นั้นเอง
เนี่ยขับดีเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยครับก็ขับโอเค แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้แอร์หนาวเลยนะฮะ
เนี่ยครับวิทยุจอใสๆ
วิทยุ
ก็จะต้องฟื้นตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนโควิดสิบเก้าระบาด
ใช้งานได้หมดนะครับ
หรือคิดเป็นมูลค่า
อย่างที่บอกมี sub box ด้านหลังนะถ้าเปิดเพลงนี่คือเพราะเลยนะ
ใช่ครับผม
ขับเป็นไงบ้างคุณเค
สบายๆครับสไตล์เบนซ์นะครับ ก็ไม่ได้ ไอ้นี่เกินเกินไปไม่ได้กระด้างนะครับ ก็นุ่มๆ นิ่งๆลอยๆ นี่ผมขับประมาณร้อยร้อยนิดๆนะ ประมาณเก้าสิบกว่าเกือบร้อยครับ ก็ถือว่าปกติ เดี๋ยวถ้ามันมีช่วงว่างผมจะมีการเร่งแซงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วกันครับ อ่า ตอนนี้รถยังเยอะอยู่นะครับ
เนี่ยครับเสียงเครื่องก็ไม่ได้ดังเลยนะ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่งอ่ะ
เบาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ไม่ได้ยินเลย นึกว่าขับเบนซิน ไม่ได้ยินเสียงดีเซลเลยนะฮะ
บอกเลยสวยมากนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำด้วยนะ ผมบอกว่าสีดำนะครับ เป็นสีที่ เอฟ ซี หลายคนเขาหานะครับ ก็วันนี้ก็มีให้แล้วนะครับ แล้วเป็นดีเซลด้วยนะ รถก็มีน้อยนะสีดำ
ใช่ครับที่สำคัญนะครับ ราคา
อ่า ราคาคือราคาดีแน่นอนอย่างที่ผมได้พูดไปเลยนะครับ ว่า เอฟ ซี อยากได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ทักมาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในขั้นตอน service แต่ว่าเหลืออีกไม่กี่อย่างเล็กน้อยครับ ก็ถ้าเทียบกันจริงๆ ก็คือรถตอนนี้มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มันพร้อมใช้งานนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนที่ เอฟ ซี มาซื้อนะครับ สภาพรถต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ทางเราก็จะเก็บงานให้หมด
ใช่ครับ
รวมถึงสปาภายในภายนอกให้ดีนะครับ อ่า
ราคาอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ขอแอบบอกนิดนึง
ครับ
ขอแบบไม่น่าเกลียดมากนะ
อ่า ขอแบบ
ที่มันเป็นไปได้อะ
ถูกต้อง ขอแบบคุณอยู่ได้ ผมอยู่ได้ แค่นั้นเองครับ
ใช่แต่บอกตรงๆ คันนี้ขายให้ถูกสุดในตลาดแน่นอนไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ ขายถูกเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับ แต่ขายถูกเพราะอะไรครับผม
ก็อยากจะขอบคุณลูกค้านะครับ
ครับ
ที่ ได้กดช่องเรา sub เราจนตอนนี้หมื่นกว่า
ครับ
sub แล้วนะคุณเค
โอ้ก็ถือว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือการันตีได้เลยว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อกอไม้
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
ก็ใครอยากได้ราคาไหนก็ใส่กันเข้ามาได้เลยนะ แต่ขอราคาแบบเอ่อพอเป็นไปได้อย่างที่ผมแจ้งแล้วกัน
อ่า
อี พีพิเศษเราไม่เคยจากการถ่ายที่อื่นเลยนะ
อ่า ใช่ครับเนี่ย
วันนี้มาถ่ายให้ดูเลย
ถูกต้องแล้วเนี่ยครับ รถขับดีไม่ดีดูเลยครับนี่ผมก็ขับมาปกตินะ ก็สบายๆนะครับ ขับมาสบายๆรถไม่ได้มีปัญหานะ
เนี่ย
แต่อย่างที่บอกนะรถขับดีอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเป็นของสัมมนาคุณให้ลูกค้าเฉยนะครับ ราคาก็เลยแล้วแต่ เอฟ ซี เลยว่ายังไงแต่บอกเลยว่าราคาดีแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวคุณเคลองแซงกระบะข้างหน้าให้ดูหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณอาร์ตเดี๋ยวมันจะเลยละสิครับ เดี๋ยวผมหาช่วงเวลาเดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บหนึ่งนี่ระบบเบรกก็เอาอยู่นะ เมื่อกี้มาร้อยนะครับ ก็เอาอยู่
มั่นใจได้นะครับ รถเรา service ให้หมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เครื่องเกียร์ช่วงล่างสบายใจเอาไปขับชิวๆได้เลยนะ
ใช่ครับ
วิ่งทางใกล้ทางไกลต่างจังหวัด
อ่ะ
สบายสบาย
นี่ครับผมกดแล้วนะโอ้โห นี่ครับ
<laughs>
อ่ะดูในกล้องก็รู้ว่าแรงครับ
แรง แรงนะครับ
แรงเลยอ่ะ
สองร้อยสี่ม้าไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ศูนย์ถึงร้อยไม่รู้กี่วิอะแต่รู้สึกว่าแรงมากนะครับ
โอเคเนาะก็เอาเป็นสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะคุณเค
อ่ะหอมปากหอมคอนะครับ
ได้ครับ แล้วยังไงวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอฝากเจ้า e สองห้าศูนย์ cdi Service ครบ รีวิวแบบ real ๆคันนี้ไว้ด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อย่างที่บอกไว้นะครับ ราคาคันนี้ถูกสุดแน่นอน การันตี
ใช่ครับสำหรับผมนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ